ตัวนี้เป็นแตรสิบแปดเสียงนะครับ ถ้าใครต้องการเอามาต่อจากแตรเดิมนะครับปลดสายสองเส้นนี้ออกปุ๊บแล้วเอาไปต่อ ต่อยังไงเดี๋ยวมาต่อพร้อมๆกันนะครับ แตรเดิมๆติดรถนะครับเวลาเราบีบแตรที่มอไซค์หรือรถยนต์รถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับบีบแตร ปิ้นนะครับตัวนี้ก็จะดัง มันจะดังเนื่องจากมันมีไฟสิบสองโวลต์ออกมาจ่ายที่สองขานี้นะครับ สมมติสองขานี้เป็นสายไฟสีเขียวทั้งสองเส้นสีเทาสองเส้นสีดำสองเส้นเราไม่รู้ว่าอันไหนบวกอันไหนลบเราต้องมาหาก่อนนะครับ ถอดสายที่ต่อจากแตรเดิมออก ไปช้าๆนะครับเพราะว่าถ้า ต่อผิดพังนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่อยากต่อมีมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับปรับไปย่านวัดโวลต์นะครับผมจะวัด ดี ซี นะครับตอนนี้เป็น เอ ซี อยู่ ไปหาโหมด ดี ซี นะครับมีมิเตอร์แบบไหนก็แล้วแต่ เสียบเข้าไปนะครับสมมติสายมันเป็นสีเขียวสีเทาทั้งสองเส้นเสียบเข้าไปมั่วๆก่อนนะครับ เสียบเข้าไปอย่างละอย่างละอันนะที่เราถอดออกมาจากไอ้แตรนะครับแล้วลองกดแตรที่มอไซค์ที่รถยนต์รถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับกดปุ๊บ ไฟสิบสองโวลต์ออกมาจ่ายแล้วเห็นไหมครับแต่ตรงนี้มันติดลบนะครับแสดงว่าเราต่อสายผิดทางอยู่นะครับ จากนั้นสลับนะครับสลับฝั่งปุ๊บ เอาดำมาไว้ฝั่งนี้เอาแดงไปไว้ฝั่งนู้น ปุ๊บกดแตรดูอีกทีนะครับ สาม สอง หนึ่งเปี้ยนะครับไฟจ่ายสิบสองโวลต์แล้วไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่าเรารู้ขั้วแล้วนะครับ สายมิเตอร์สีแดงคือสายไฟขั้วบวก สายมิเตอร์สีดำเส้นนี้คือขั้วลบเรามีบวกลบสิบสองโวลต์แล้วนะครับ บวกลบสิบสองโวลต์นะอันนี้คือการหา โวลต์ จาก แตรเดิมแล้วใช้สวิตช์ แตรในรถเดิมเพื่อเอามาบีบแตรตัวนี้นะครับแปรไอแตรสิบแปดเสียงเนี่ยอ่ะ เคลียร์แล้วนะครับได้บวกลบมาแล้ว ใช้สวิตช์เก่าไม่ต้องต่อสวิตช์เพิ่ม ทีนี้เราจะต่อยังไงนะครับ ตรงนี้สมมติผมตัดสายออกมานะครับปุ๊บ อันนี้บวกอันนี้ลบนะครับ ผมจะต่อวงจรตามที่ข้างหลังมันบอกเลยนะครับ สีแดงเข้าขั้วบวกนะครับ เราจะไปแท็บขั้วบวกมาจาก ที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับหรือลายเครื่องเสียงก็ได้นะครับเอามาเข้า เอามาเข้าสีแดงที่มีฟิวส์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไม่รู้ละหามาขั้วบวกนะครับ จากไหนก็ตามแต่นะครับปึ๊บ ต่อไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมคลายน็อตแป๊บนึง ชึบอ้าวผมเจอขั้วบวกแล้ว ใครจะต่อจากแบตเตอรี่มาเลยก็ได้นะครับเพราะมันอยู่หน้าห้องเครื่องอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะติดตั้งหน้าห้องเครื่อง ขั้วบวกผมต่อเรียบร้อยแล้วหาไฟมาจากไหนก็ตามเข้าขั้วบวกที่เป็นฟิวส์นะครับ ต่อไป ขั้วลบนะครับสีดำ เส้นสีดำเราจะเอาแตะกาวตัวถังก็ได้นะครับแถวๆที่ไอ้กล่องนี้มันอยู่สมมติเรายึดน็อตตัวนี้กับกาวตัวถังแล้วก็เอาตัวนี้ เสียบเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ขันน็อตเลยก็ได้นะครับอ่าอันนี้สมมุตินะครับ ผมแตะเข้ากับตัวถังนะครับก็คือขั้วลบของผม ใครจะต่อขั้วลบแบตเตอรี่ก็ได้เอา ไปทีละเส้นนะครับปึ๊บ ไอ สองเส้นนี้ก็คือบวกลบนะครับบวกลบที่ อยู่ที่แตนะที่เราดึงออกมานะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ จากนั้น ขั้วนี้ นะ อ่ะเส้นบวกที่เราวัดนะครับ เส้นบวกที่เราวัดมันคือไฟบวกที่ออกมาจาก สวิตช์นะครับ งงไหมเนี่ย มันจะเอามาต่อเข้าที่ตรงนี้ นะครับ พอเราปลดออกมาปุ๊บเรารู้แล้วอ่าเส้นนี้เป็นเส้นบวก เราจะเอามาต่อเข้ากับเส้นสีน้ำเงินนะครับ ของกล่อง control นะ เนี่ยนะครับออกจากสวิตช์แตรเนี่ยปลดออกมาปุ๊บตัดสายก็ได้ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ ตรงนี้คือไฟบวกนะครับ ไฟบวกที่เราใช้มิเตอร์หาเมื่อกี้ ปึ๊บโอ้ปากคีบก็ลื่นซะเหลือเกิน อ่ะ จึ๊บ ต่อไฟบวกที่แตรเข้ากับ ตัวสีน้ำเงินนะครับเนี่ยเอาเส้นเนี้ยว่าง่ายเถอะเส้นสีน้ำเงินเนี่ย ต่อเข้าไปที่ไฟบวกที่เราดึงออกมา จากแตรนะครับ จบแล้ว ทีนี้เหลือเส้นไหน เอาไม่เหลือแล้วนี่ว่าหมดแล้ว <laughs> ง่ายๆแค่นี้เอง จากนั้นนะครับมันจะเหลือสายสี่เส้นมาเป็นคู่อย่างนี้ เป็นเขียวแดงกับเหลืองแดงเราก็เอา เขียวแดงต่อเข้ากับตัว H นะครับ เขียวแดงต่อเข้ากับตัว H มันมีซ้ายขวานะครับเขียวแดงที่เหลือ อีกอันนึงเหลืองแดงนะครับเหลืองแดงต่อเข้ากับตัว L เนี่ยนะครับตัว L จึ๊บ จึ๊บ แล้วขั้วลบ ที่เราปลดออกมาเมื่อกี้ ขั้วลบที่เราปลดออกมาปุ๊บเราจะเอามาต่อกับสีดำของกล่องก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นขั้วลบนะ มันมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ป่ะ ขั้วบวก ขั้วบวก เราเอามาต่อเข้ากับ ขั้วบวกเราเอามาต่อเข้ากับสายสีน้ำเงิน ขั้วลบที่จากแตรเก่าเอามาต่อเข้ากับสายสีดำ ก็ได้นะครับ มันเป็นกาวนะ ทีนี้ ผมกดบีบแตรปุ๊บ แตรมันจะดังนะครับ ดังจริงหรือเปล่า อันนี้คือสวิตช์แตรเดิมนะครับในรถยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าเรานะครับ สามสองหนึ่ง ทันไหมผมรู้สึกว่าผมอธิบายงงๆหน่อยนะครับขออนุญาตทวนให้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 ฟังนิดนึง ตัวนี้ไม่ยากเนาะมันมาเป็นคู่ใช่ไหมครับ แต่เราจะงงที่ว่าที่ผมบอกให้ให้วัดนะครับ เนี่ย ปุ๊บเอาง่ายๆ หาขั้วบวกขั้วลบตรงนี้ให้ได้นะครับ ปลดออกมาปุ๊บมันจะเป็นไฟสิบสองโวลต์ เส้นหนึ่งนะครับ มันคือไฟสิบสองโวลต์ที่ผ่านจากแตรเราพอเรากดแตรปุ๊บไฟสิบสองโวลต์จะออกมาตรงนี้ ในวงจรมันเวลาเรากดปุ๊บสิบสองโวลต์วิ่งเข้า สีน้ำเงินคนจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับว่าเฮ้ย มันคืออะไรนะครับมันคือ มันคือไฟบวก ที่เราถอดออกมานะครับเราก็เอาไปต่อเข้ากับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับโดยผมใช้ปากคีบคีบนะ คงจะเข้าใจนะครับ ให้วงจรมันถึงกันนะจริงๆแล้วเราก็ ปอกสายแล้วก็ เอาสายพันกันก็ได้นะครับเนี่ยเอาน้ำเงินกับแดงเนี่ยพันกัน ปุ๊บนะครับตรงนี้ถึงกันแล้วทีนี้เราก็เหลือขั้วลบนะครับ ที่เราดึงออกจากตรงนี้ขั้วลบปุ๊บ ขั้วลบมันก็มีเส้นสีดำนะครับเราก็ เอาขั้วลบตรงนี้ตัดสายออกแล้วเราก็พันก็ได้ นะครับหรือเราจะเอาแตะลงกาวก็ได้นะครับกาวตัวถังก็ได้นะครับโดยที่ขั้วลบ ที่ออกมาจากแตรเราไม่ต้องใช้ก็ได้ นะครับประมาณนั้น อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือเส้นสีแดงที่มีกระบอกฟิวส์นะครับเส้นนี้เราจะไปดึงบวกจากไหนมาก็ได้จากแบตก็ได้นะครับจากที่จุดบุหรี่ก็ได้จากลายนาฬิกา ลาย เครื่องเสียงนะครับอะไรก็ได้ขอเป็นบวกสิบสองโวลต์เอามาเลี้ยงกล่องนะครับ พอเราต่อเสร็จตามนี้ เวลากดมันก็จะดัง นี่ครับ เราบีบแตรมันก็จะปื๊ดแบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเสียงกดเราก็บีบแตรในรถอ่ะสามครั้งเดี๋ยวผม กดให้ดูนะครับหรือบีบแตรมอเตอร์ไซค์สามครั้งเสียงจะเปลี่ยนนะจากเสียง อันนี้อันนี้คือทีเดียวนะครับเสียงเดียวๆพอผมกดสามครั้ง อ่ากดไปเรื่อยๆนะครับกดเวียนไปเรื่อยๆตอนนี้มันเมมแล้วสมมติกดอีกทีนึงมันตืดๆๆๆๆแบบเมื่อกี้นะครับ นะ ตืดๆๆตืดๆๆเนี่ยเนี่ยของมันนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนเสียงเรากดตัวนี้สามครั้งต่อเนื่องกันนะครับ อ่า อันนี้มันจำแล้ววู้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 เมื่อกี้นะครับอ่าเรากดทีเดียวมันก็วู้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 ของมันไปนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเสียงมันก็จะคล้ายๆกันเนี่ยวนๆซ้ำๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็พยายามอธิบายให้ ไม่ยากจนเกินไปแต่ใครงงก็ผมว่าก็ยังงงอยู่นะครับแต่ไม่ยากไม่ยากลองไปต่อดูนะครับเปิดทวนอีกสักรอบดูก็ได้นะครับ ถ้าอธิบายไม่เคลียร์ยังไงขออภัยด้วยนะครับ ใครต้องการให้ต่อแบบไหนต่ออะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกมาด้วยก็ได้นะครับเฮ้ยตรงนี้ต้องต่อเส้นนู้นเส้นนี้นะครับคลิปนี้เอาไปแล้วครับสวัสดีครับ